สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเปิ้ลอีกครั้งนะคะ Open Sale Ford ค่ะ หรือที่ทุกคนเรียกกันก็คือผู้การเปิ้ลนั่นเองนะคะ เปิ้ลดูแลในส่วนของ Ford รังสิตแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคันนี้ก็คือเจ้าตัว Wildtrak นะคะ ตัว โฟร์ Wheel ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน นะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัว Roller Shutter นะคะ ราคาบวกเพิ่มเพียง สามหมื่น บาทนะคะ และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เป็นสีเอกลักษณ์ของ Wildtrak สีส้มนะคะ ราคาก็จะบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะตัวนี้ให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคันนี้นะคะ เปิ้ลแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ
กด ไม่มีกิมบอลไม่มีกล้องเป็นอย่างเงี้ยถ่ายยากมือมันไม่นิ่ง
เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้าก่อนนะคะ ด้านหน้าตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่งนะคะ ชุดกันชนหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวนี้จะเป็นอ่า Ford ตัวใหญ่ๆนะคะ กระจังหน้าทรงใหญ่แบบนี้นะคะ ก็คือชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ซึ่งตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าจะเอาสีไหน เปิ้ลจะมีแบบให้กับลูกค้าเลือกก่อนนะคะ แต่ลูกค้าเปิ้ลเลือกเป็นสีดำเงานะคะ เอกลักษณ์ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ก็จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี ตัว C ตัวนี้นะคะ แล้วตรงนี้จะมีส่วนเว้าส่วนโค้งของเขาก็เพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถนะคะ ส่วนเซ็นเซอร์นะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ หก จุดที่มากับตัวรถเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มันในส่วนของตัว โฟร์ Wheel อะค่ะทุกคน มันจะมีกล่องเรดาร์เป็นกล่องรับสัญญาณนะคะ ตัวนี้เราก็จะขยับป้ายทะเบียนสูงขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อให้ไม่บังเนาะ จ้ะแล้วข้างบนนะคะในส่วนของด้านบนติดเป็นสกู๊ปฟิตนะคะทรงแรดนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะตัดสีดำเงานะคะเพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะและที่สำคัญทุกคนเห็นอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้เป็นสีสีเงินนะคะก็เพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะมันจะเหมือนเอเวอเรสต์เนาะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างค่ะในส่วนของชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะตัวไฟตัว C ตัวนี้มีประโยชน์นะคะมันจะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะถ้าเราปลดล็อกรถนะคะก็จะมีเห็นไหมคะทุกคนจะเป็นไฟ แอล อี ดี ตัว C นะคะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถความหรูหราให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะพร้อมไฟตัวนี้สามจุดค่ะก็สวยงามเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างบ้างนะคะอันนี้เปิ้ลติดข้อไฟหน้าให้ลูกค้าอยู่แล้วเนาะ ด้านข้างค่ะเป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วนะคะซึ่งจะมากับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของแม็กยางนะคะอันนี้เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะซึ่งลายแม็กลูกค้าสามารถเลือกลายได้ค่ะว่าชอบลายไหนนะคะแต่ตัวนี้เป็นลายดอกไม้เป็นยางมอนเตอร์นะคะขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ ตัวนี้นะคะจะไม่เลี้ยวแล้วจะไม่ติดล้อเนาะไม่ติดบังโคลนนะคะเปิ้ลแนะนำเป็นแบบนี้เนาะเพราะชุดแต่งเปิ้ลจะแนะนำลูกค้าก่อนค่ะว่าควรเป็นแบบไหนบางทีลูกค้าอยากได้ยางที่ใหญ่กว่านี้ค่ะลูกค้าก็ต้องถ้าใหญ่กว่านี้มันจะติดเนาะมันจะต้องแบบคว้านตรงนี้ค่ะมันก็ทำให้ตัวรถไม่สวยอะค่ะแบบนี้ก็เต็มสวยดีอยู่แล้วส่วนลายสติกเกอร์นะคะมีหลายแบบนะคะหลายลายให้กับลูกค้าเลือกนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งในห้าสิบลายนะคะที่เปิ้ลมีให้กับลูกค้าเลือกค่ะแต่ลูกค้าเลือกเป็นลายสาดโคลนแบบนี้ค่ะ ในส่วนของบันไดข้างนะคะเราเปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าแนวรถของเราอะค่ะทรงเราแต่งเป็นแบบออฟโรดค่ะอันนี้ก็เป็นกันเป็นส่วนของบันไดข้างเหล็กนะคะ ค่ะ และในส่วนของด้านท้ายนะคะ เราเปลี่ยนเป็นนะคะไฟนะคะลมดำไฟ แอล อี ดี ตัว C ค่ะเดี๋ยวเปิ้ลจะเปิดให้ดูเนาะว่าเวลามันขึ้นแบบไหน ค่ะ โอเค ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟตัว C แบบนี้นะคะอันนี้ลมดำนะคะ โอเคก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะดูมีมิติค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านฝาท้ายนะคะ ฝาครอบกระบะท้ายนะอันนี้จะเป็นทรงใหญ่เลยนะคะปกติที่เราเห็นกันจะเป็น Ford ตัวใหญ่ๆอันนี้เนาะแต่อันนี้ค่ะเต็บ เขาเรียกว่าเก็บงานเต็มเลยค่ะทั้งฝาอันนี้ก็จะเป็นนูนนูนนิดนึงตอนแรกเราคิดว่ามันจะติดไม่ได้เนาะแต่อันเนี้ยเพราะด้วยรุ่นของเราอะค่ะมันเป็นตัว roller shutter เนาะแต่อันนี้ก็คือปิดได้สนิทนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับรถมากค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านท้ายตัวนี้นะคะ เปิ้ลเปลี่ยนเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะของ Hamer นะคะ อันนี้จะเป็นทรงใหญ่ค่ะ อันนี้เหยียบขึ้นสบายนะคะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Hamer จะแข็งแรงมากนะคะ ซึ่งตัวกันชนท้ายนะคะมีหลายแบบนะคะ หลายยี่ห้อให้กับลูกค้าเลือกค่ะนะคะ ลูกค้าชอบทรงไหนนะคะ อยากได้ทรงไหนแบบไหนนะคะ เปิ้ลมีให้กับลูกค้าเลือกก่อนนะคะ แต่ลูกค้าเปิ้ลเลือกเป็นทรงนี้นะคะ ก็เป็นทรง Hamer นะคะ เป็นของ Hamer ทรงใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เพิ่มความเป็นออฟโรดความดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ติดในส่วนข้อฝาถังน้ำมันให้กับลูกค้านะคะ อันนี้เป็นตัว roller shutter นะคะ ให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นตัว Wildtrak โฉม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไม่ว่าตัว sport bar ตัวนี้ค่ะ จะเป็นคาดแถบส้มนะคะ ไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรเนาะ เดี๋ยวเราให้ดูตัว roller shutter นิดนึงนะคะ อ่า โอเค ฝาปิดกระบะท้ายไฟฟ้าค่ะ โอเค อันนี้ก็กันฝนเวลาซื้อของมาเยอะๆก็ใส่ท้ายกระบะเลย แล้วฝาปิดตรงนี้ของ Wildtrak นะคะ ก็จะเบามากนะ เปิ้ลใช้มือเดียวปิดได้เลย เรียบร้อย นะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยเห็นชุดแต่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เปิ้ลฟรีชุดแต่งให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือ inbox เข้ามาสอบถามเปิ้ลได้ค่ะ อยากแต่งแบบไหนนะคะ เลือกชุดแต่งตามสไตล์ของเราได้ค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะส่งแบบรูปรถหรือชุดแต่งต่างๆ ให้ลูกค้าเลือกก่อนได้ตัดสินใจกันก่อนเนาะว่าชอบแบบไหนที่เป็นตัวของเราอะค่ะนะคะ ชอบชุดแต่งแบบไหนอยากได้ผ่อนน้อยๆนะคะ ดาวถูกๆ ดาวสบายๆ อย่างเงี้ยค่ะ หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เปิ้ลก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าเปิ้ลทุกๆท่านนะคะ ชอบแบบไหนทักกันเข้ามาได้ค่ะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับเปิ้ลได้นะคะ เปิ้ลมีบริการส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ ถึงบ้านนะคะฟรีค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถที่แต่งจากเปิ้ลทุกคันนะคะ เปิ้ลดูแลการตกการติดตั้งเองนะคะ ถ้ารถไม่เรียบร้อยนะคะ เปิ้ลไม่ปล่อยถึงมือลูกค้าแน่นอนค่ะ มั่นใจได้เนาะว่าซื้อรถกับเปิ้ลนะคะ คุณได้รับรถที่เรียบร้อยสะอาดแน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็ชุดแต่งเปิ้ลดูแลอย่างดีนะคะ ว่างานเนียบแน่นอนค่ะนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะคะ โทรเข้ามาสอบถามเปิ้ลก่อนหรือเปิ้ลฝากติดตามช่อง YouTube ของเปิ้ลด้วยค่ะ Open Sale Ford ค่ะ และยังไงเดี๋ยวเปิ้ลจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ